สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ได้เวลาอีกแล้วนะคะ อย่างที่บอกอะพี่กันตรีใช้นะคะอันนี้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ เราก็จะมาใช้ตัวนี้อีกนะคะ ผงชูรสบวกเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ผงชูรส1ช้อนโต๊ะหรือจะมากกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้กะเอา ถึง2ฝา 3ฝานะคะ ผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังก็อย่างที่พี่กันตรีบอกแล้วว่าเป็นอาหารที่ คนก็ชอบนะคะ พืชก็ชอบโดยเฉพาะน้องบอนสีเนี่ย จะชอบมากเลยนะคะ ชอบมากเลยต้นไหนยุบนะคะ ต้นไหนยุบไปแล้วก็ เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมานะคะ ต้นไหนที่แตกแล้ว เขาก็จะทำให้ต้น นะคะ ก้านใบแข็งแรงนะคะ ไม่ค่อยยุบเนาะก้านใบแข็งแรงและใบก็ใหญ่ นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีก็จะมาให้น้องกินอาหารอีก เนี่ย ผงชูรส1ฝาบวกเครื่องดื่ม ผงชูรส1ช้อนโต๊ะนะคะ บวกเครื่องดื่มชูกำลัง3ฝานะคะ ลดไปนะคะเพื่อนๆลดไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะคะ กินพอประมาณเนาะ กินพอประมาณก็อย่าให้มันล้นมันหก นะคะ ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยเป็นอาหารที่ พืชชอบนะคะ เราลดลงไปนะคะ ลดไปทุกต้นอย่างละนิดละหน่อย เราก็จะได้บอนสีที่ สวยงามสดใสนะคะ เร่งให้ แตก นะคะ แตกหลอด ต้นไหนที่ยุบไปแล้วนะคะ อย่างต้นนี้ ยุบไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็แตกออกมาแล้วเห็นไหมคะ นะ ใต้ทุกต้นเลยนะเพื่อนๆนะต้นนี้ก็เหมือนกันที่พี่กันตรีใส่ทุก3วัน7วันรดทีนะคะ หรือ3วันก็ยังได้นะคะ นะ พยายามให้ยันให้น้องขาดนะคะ เราต้องดูแลอย่างต่อเนื่อง ต่อเนื่องกันนะคะเรา เดี๋ยวพี่กันตรีให้ดูนะคะ ต้นใหญ่ เท้าสหัสเดชะ ลดลงไป ลดไปทุกต้นนะคะ เราจะได้บอนสีที่สดสวย ที่สวยงามนะคะเพื่อนๆ บอนสีที่สวยงามของเรา เพราะตัวนี้นะคะ เพชรพันล้าน เพชรพันล้านนะคะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือที่พี่กันตรีชอบคือก้านของเขาน่าจะแข็งแรงนะเพื่อนๆ ก้านแข็งแรงนะคะ แล้วก็ใบก็สวย ใบสดนะคะ สีจะสดนะคะ ก้านใหญ่ก้านสูงขึ้น ต้นบอนเราจะสวยนะคะ เราจะสูงมันจะสดนะคะ เขาจะสดใส เพราะว่าเครื่องดื่มชูกำลังอ่ะช่วยทำให้เขาสดใสสดชื่นนะคะ เหมือนกับคนเรานะคะ เวลาเรา ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังไปก็จะทำให้เราสดชื่นนะคะ ส่วนผงชูรสนะคะ ช่วยทำให้แตกกอไวนะเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละเนาะนะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมแตกมาตลอดเลย แล้วไม่บอนไม่ค่อยยุบด้วย บอนสีเขาจะไม่ค่อยยุบนะคะ เดี๋ยวดูนิดหนึ่งเห็นเขาแตกกอนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ แตกกอประมาณนี้เลย ใบก็ใหญ่ ใบสดใส ใบใหญ่มาก นะคะ ของใครที่ทำท่าไม่สวยนะคะ เพื่อนๆเนาะเพื่อนๆก็ ลองนะ ไม่ลองแล้วให้ใช้เลยนะคะ ให้รีบใช้เลย นะคะ ให้รีบใช้เลย นะคะ ให้รีบใช้รีบใช้เลยนะ เห็นเขาแตกกอไหมคะ เห็นก้านเขา ก้านเขาแข็งแรงจริงๆอู้วันนี้ใหญ่มากเลย ก้านแข็งแรงแล้วก็ใหญ่ด้วย ทีนี้ต้นนี้แหละพระเอกของพี่กันตรีนะคะ ท้าวสหัสเดชะ จากต้นที่ต่ำๆนะคะ ต้นที่ต่ำๆใกล้จะตาย น้องก็เป็นแบบนี้แล้วนะเพื่อนๆ แต่พี่กันตรีก็ยังไม่ได้แยกนะคะ มีเพื่อนๆถามมาว่าแยกขายไหม พี่กันตรียังไม่ได้แยกนะคะ เอาไว้ชมก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะเขาใหญ่มากนะ ใบเขาว่าดูนะคะเพื่อนๆ ใบใหญ่มาก ใบนี่อีกใหญ่มาก เราเอาไว้ชมก่อนเนาะ เอาไว้ชมก่อนนะคะ สวยจริงๆ ก็พี่กันตรีก็อยากให้ใช้อะมีอะไรที่ดีๆ เราก็จะแนะนำกันนะคะ นะแนะนำกัน อันนี้เจ้ากรุงลงกานะคะ เจ้ากรุงลงกา นี่ท้าวสหัสเดชะ ท้าวสหัสเดชะนะคะ จากใบที่เล็กนะคะ จากต้นที่เหี่ยวเฉา นะคะ พอมาได้กินผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ น้องก็ สดใสสวยงามนะคะเพื่อนๆ สดใสสวยงามจริงๆ มีหนำซ้ำก็ทำให้ลองดูนะกอใหญ่มากเลย กอใหญ่จริงๆ แตกกอไวนะคะ แล้วก็บอนไม่ค่อยยุบ อันนี้ก็มีบ้างเนาะมีบ้าง นะไม่ค่อยยุบแตกกอไว เรื่องความสดชื่นนี่เห็นได้ชัดเลยนะเพื่อนๆความสดชื่นของต้นไม้เห็นได้ชัดเลยต้นนี้ก็ ฮกหลงกับ เพชรพันล้านอยู่ด้วยกันอย่างพี่กันตรีบอกนะคะ ต้นนี้ทับทิมเม็ดเล็ก ทับทิมเม็ดเล็ก แต่ก็แน่นเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้เลยนะคะสูตรนี้โอ้นี่ก็แตกกอมาใหม่อีก เห็นไหมคะเพื่อนๆดูนะ ยอดออกใหม่อีก แตกกอใหม่อีกเพียบเลยลองดูนะเพื่อนๆดู ต้นนี้ซื้อมาทีแรกมีอยู่3 ใบเนาะเพื่อนๆแล้วก็ยุบไป ยุบไปก็ไม่ได้อะไรก็ลด3 วัน 7 วันลดทีนะคะ3 วันนะคะเพื่อนๆถามมาว่ากี่วันจะลดทีประมาณ3 วันนะคะ3 วันลดทีนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าให้บอนขาดน้ำนะคะถ้าขาดน้ำเหี่ยวนะคะ จะหยุดการเจริญเติบโตนะคะเหี่ยวแล้วก็จะไม่สวยนะคะธรรมชาติของบอนสีเขาจะชอบน้ำนะคะ เดี๋ยวก็จะมาใส่อีกต้นนี้กินน้ำมากมากเลย2 วันแค่นั้นแหละหมดเลยนะคะดูดหมดเลย ดูดน้ำไปเลี้ยงใบและลำต้นนะคะ ความสวยงามของน้องก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นพุ่มใหญ่เลยนะคะ ทั้งคนทั้งบอนสีชอบนะคะเพื่อนๆเนาะเราต้องรู้ใจว่า น้องเขาชอบอะไร นะคะ บอนบ้านนี้ก็เยอะนะคะเพื่อนๆเนาะหลายชนิดด้วยกัน ถึงแม้จะราคาถูกราคาแพงยังไงก็เลี้ยงนะคะเพราะว่าเรารักเนาะ เรารักเขาเขาก็รักเรานะคะดูแลเขาให้ดี ดูแลเขาให้ดีนะคะ และต้องรู้ใจเขาเขาชอบกินอะไร เขาชอบกินอะไรเขาชอบกินผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลัง เพชรพันล้านก็กำลังจะกัดสีมาอีกแล้วประมาณ10 กระถางนะคะอยู่ด้านนี้เพชรพันล้านนะคะ ประมาณ10 กระถาง สวยงามนะคะเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกกับพระเอกของพี่กันตรีก็คือท้าวสหัสเดชะเนาะ เป็นยักษ์สีขาวนะคะเพื่อนๆประวัติเขา ยักษ์สีขาวที่อยู่หน้าวัดพระแก้วนะคะ นะ ยักษ์สีขาวที่วัด นะคะไปดูนะคะ แล้วก็เจ้ากรุงลงกาก็เป็นยักษ์เหมือนกันนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆใช้เนาะ อยากให้เพื่อนๆใช้ดู ต้นเขาจะประมาณนี้ แสงมันเข้าหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่บนระเบียงชั้น 2 ของบ้านนะคะ ชั้น 1 เต็ม ชั้น 1 เต็มก็เลยเอามาขึ้นมารับแสงบนระเบียงนะคะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ น้ำอย่าให้ขาดเลยนะคะ ขาดน้ำก็เหมือนขาดใจอย่างที่พี่กันตรีบอกแหละ ก็ของชอบเนาะ ของชอบก็ให้เขากินนะคะเพื่อนๆ แล้วราคาก็ไม่แพงนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังขวดละ 10 บาทเนาะ ผงชูรสก็ประมาณ 28 บาทนะ พี่กันตรีซื้อมาบางทีก็ถุงละ 50 นะคะ เราซื้อมาไว้ประจำเลยนะคะ นะ คนก็ชอบ บอนสีก็ชอบนะคะ ดูเขาแตกกอ ดูเขาแตกกอ ชื่นใจตรงที่เขาแตกกอนี่แหละ ชื่นใจจริงๆ เขาแตกกอให้เรา เขาสวยนะคะ เขาสวยให้เรา เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีนะคะเพื่อนๆ เขาสวยเราก็ต้องดูแล ค่ะ วันนี้พี่กันตรีต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามผลงานทางช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ